สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับครูกิตติศักดิ์ หัสลีมูลนะครับ หรือครูโก้นะครับ ในวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีเรื่อง ดูแลและจัดเก็บของใช้นะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมเลยครับ การดูแลของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวหมายถึงสิ่งของเครื่องใช้ที่ส่วนบุคคลไม่ใช้รวมกับผู้อื่น และสิ่งของจำเป็น เช่น เสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว แก้วน้ำ แปรงสีฟัน อุปกรณ์การเรียน หลักการดูแลของใช้ส่วนตัว 1. แยกของออกเป็นประเภท 2. จัดเก็บแต่ละประเภทตามความเหมาะสม 3. จัดเก็บให้เรียบร้อยเป็นระเบียบ การดูแลของใช้ส่วนตัว 1. ของใช้และของเล่น ใช้และเล่นอย่างทะนุถนอมเพื่อไม่ให้ชำรุด 2. จัดเก็บให้เป็นระเบียบเพื่อสะดวกต่อการใช้งาน 3. ทำความสะอาดเป็นประจำเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค 2. เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย 1. ระมัดระวังไม่ให้เสื้อผ้าเปื้อนหรือชำรุดฉีกขาด 2. ทำความสะอาดโดยแยกประเภทผ้าสี ผ้าขาว ถุงเท้า เสื้อเชิ้ต 3. จัดเก็บให้เรียบร้อยเป็นระเบียบ โดยนำมาพับหรือรีด เห็นไหมครับว่าการดูแลรักษาข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวไม่ใช่เรื่องที่ยากเลย ครูก็หวังว่านักเรียนจะนำไปปฏิบัตินะครับสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ